ยกยกใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถูก
เฮ้ยพ่อแม่งกูรู้แล้วคนของใจ มันเป็นคนของนาตยา มันเอาอีนาตยาไปเราต้องบอกให้ทุกคนได้รู้ว่าไอ้นี่คือหัวขโมย เจ้าข้าอ้อย มันคือหัวขโมย
เจ้าข้าเอ๋ยความรักเข้าตาเสน่หาของระบาดใจ
เฮ้ย
แค่ยิ้มก็หวั่น
เฮ้ยพอแล้ว
ไหว
พอแล้ว
จะได้
พอแล้วนาตยาอยู่ไหน มึงต้องบอก มึงบอกมา
กูไม่บอก
มึงต้องบอก
กูไม่บอก
ไม่บอกตายแล้ว
ไม่บอกเลย กูก็ไม่บอก
บอกมึงหรอกใครจะไปบอกมึงกูไม่บอกหรอกว่าระยะอยู่ไหน
เฮ้ย มึงต้องบอกได้
กูไม่บอก
มึงรู้ดิ
เออ
บอกมา
กูไม่บอก
ไม่บอกว่าเอาอีนาตยา
กูก็ไม่บอกไงยาไปไว้ที่ไหน กูไม่บอกหรอก
เอ็งไม่รักชีวิตเหรอวะ
ทำไมอ่ะ
มึงต้องรักตัวเองให้มากๆ มึงต้องบอกนะ
ก็รักตัวเองอยู่แล้วแต่กูไม่บอก
รักนะตัว
แต่กูไม่บอกยังไงกูไม่บอกอยู่แล้ว
รักตัวเองกูก็ไม่พูด
เออลันนัดไอ้เหี้ยลันดื้อไม่
กูไม่บอกไง
เออ ไม่ถามแล้วไม่ดังด้วยเพลงกูอ่ะ เอาซิงเกิลไหนเนี่ย น้ำตาตลกมึงออกปีไหนเนี่ย
นี่เป็นตลกมึงยังมีน้ำตาอีกเหรอ มีเพลงกันหมดเลยมึงรอเพื่อนกูก่อน
เพลงอะไรอ่ะ
ฝากพ่อไว้กับเพื่อน มาแน่ เอางี้น่าจะยาไปไว้ที่ไหน เขาไม่บอก เขาไม่บอก ก็เตรียมตัวตายได้ ก็ลองดู
แค้นใจ
ระวังตัวเพื่อน